ว้าวว้าวว้าววันนี้นะคะ เราได้ไปเกณฑ์ทหารนะคะ แล้วเราก็ได้ใบแดงมานั่นเอง เย้โอ๊ยจะเย่ทำไม เสียใจสิไม่ว่า โอ้โหว่าจะได้ใบดำแล้วเชียว แต่ดันเป็นทหารซะได้ โอ้โหได้ใบแดงนะคะ ผลสรุปว่าจับได้ใบแดง เป็นทหารเกณฑ์2 ปี เลยได้มารบในครั้งนี้นะฮะ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับณ มื้อนี้เฮากลับมาอยู่กันในเกม Hill of Steel นั่นเอง เย้ และเกมนี้ครับทุกคนอยากจะบอกอยู่ว่าเป็นเกมแนวทหารออกรบครับทุกคน ซึ่งเฮาสิขี่รถถังเฮานี่ไปโจมตีศัตรูฝ่ายตรงข้ามครับ ซึ่งฝ่ายตรงข้ามนี่ผมคิดเล่นๆว่ามันต้องเป็นประเทศพม่า เพราะพม่ากับกัมพูชาแน่นอนครับทุกคน เพราะว่าสมัยกรุงศรีอยุธยาพม่าบุกมาครับทุกคน ฉะนั้นเฮาต้องเอากองทัพทหารเฮานี่ไปจู่โจมมันให้ได้ครับทุกคน เราต้องชนะนะครับ ประเทศไทยต้องชนะไปเลยในครั้งนี้นะฮะ เราจะได้เป็นทหารถึงทุยทุยถึงเราจะได้เป็นทหารแล้วนะฮะ เราก็จะต่อสู้เพื่อชาติบ้านเมืองไปกันเลย เอาละครับ มาแล้วนะฮะ ครั้งนี้อย่าให้แผ่นดินของเราสูญสลายไปกับพวกพม่านะฮะ อันนี้เราไม่ได้เบียดเบียนหรือไม่ได้จะเหยียดหยามใครนะฮะ โอ้โห โอ้โห จู้แล้วนี่ไปหนึ่ง โอ้โหศึกครั้งนี้นะฮะ มันคงน่ากลัวชิบหาย ทุกคนเวลาเฮาเล่นนี่เฮาต้องพยายามยิงศัตรูตรงข้ามให้ไวที่สุดครับบ่งั้นเลือดเฮานี่ลดแท้แน่นอน แล้วก็รถถังเฮามีโอกาสที่สิระเบิดได้ครับทุกคน ฉะนั้นในการที่เฮาติดใบแดงมาแล้วเฮาต้องทำหน้าที่รักษาชาติครับทุกคน เพื่อชาติบ้านเมืองนะฮะ ถึงเราจะเป็นทหาร2 ปีเราก็ต้องพร้อมที่จะรบนะฮะตอนนี้ โอเคนะฮะ เราเดินไปเจอศัตรูฝ่ายตรงข้ามอีกแล้ว ประเทศไหนล่ะเนี่ย ประเทศญี่ปุ่น โอ้โหโอ้โห ตอนนี้หมวกเราหลุดแล้วนะฮะ และจังหวะนี้มันมาสองตัว ประเทศไหน ประเทศไหน เออ ตาย พร้อมลุยจังหวะนี้เราจะไม่ยอมเสียชาติแน่นอน วังหันเขายึดแผ่นดินเข้าไปได้ครึ่งนึงแล้วครับทุกคน มีมันยิงไม่โดนเราต้องถอยก่อนนะฮะ เฮ้ย กากหรือเปล่า กากหรือเปล่าทำไมไม่มา มาดิ มาดิ แน่จริงอยู่แล้วประเทศไทยมันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วยิงดิ เอออย่าต้องอย่างนี้ อุ้ยเลือดเกือบลดครับทุกคน โอเค เดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะไอ้สวัสดีฉันมาจากประเทศเยอรมัน โอ้โหโว้โว้โว้แน่จริงเหรอ เอ้ยเอ้ยโอ้ย เกือบไปแล้วอู้เลือดเราเกือบลดมันมาสองกันถอยก่อนดีกว่าเฮ้ยกากไม่ใช่ช้อยแล้วเรากากหรือเปล่า ไม่ใช่กากนะครับ กากแล้วมันนันสับปะหลังมีเล่นมุกซะด้วยโอ้ยถอยก่อนถอยก่อนดิถอยก่อนเอ้ยหนีหนีโอ้โหเราทำได้ยังไงครับทุกคนวะฮันนี่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเฮาจะลดแล้ว หมวกหลุดตัวจ้าล่าสุดครับทุกคน โอ้โหเดี๋ยวรอให้เลือดเพิ่มก่อนนะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เพิ่มนี่นะ มายอมแพ้ไปซะเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่แตก โอ้โห เสียดายบางคันนี้รถถังมันค่อนข้างสิแบบเขายิงมาปุ๊บมันหัวเขาสิยิงที่นี่มันเลยยิงกระสุนเขากลับมันสิมันเลยแบบ ทุกลำเสมอกันครับทุกคนโอ้โหสุดยอดอ่ะแต่ว่าเขาต้องไปอัปเกรดปืนหรือรถถังเขานะผมนะครับเนาะ เอาละครับสำหรับใครที่ต้องการอยากให้รถถังเขาดูมีสีสันหลายขึ้นแล้วก็เราก็มียศถาบรรดาศักดิ์หลายขึ้นกว่าเก่านะครับเนาะก็สามารถมากดตรงคำว่า handshake แม่นบอกว่าบ่รู้กันครับทุกคนก็ต้องมากดหม่องรูปหมวกกับรูปรถถังครับทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามีหลายสีพร้อมครับเพราะว่าจะเป็นสีแบบหินสีแบบ งูนะครับเนาะหรือจะเป็นสีแบบ โลก สีแบบโซ่ประมาณนี้สีแบบรวบนะโอเคแล้วมาเบิ่งหมวกกันดีกว่าครับทุกคนว่าหมวกมีอย่างแน่หมวกก็สิมีพวกหมวกแบบนี้แล้วก็หมวกแบบทหารเนาะครับเนาะส่วนหมวกอื่นๆนี่มันน่าจะเสียเพชรเนาะครับเนาะ50 บาทอันนี้จะเป็นหน้ากากแบบสารกระป้องกันสารกัมมันตภาพรังสีสูงครับทุกคนส่วนหมวกนี้ก็จะเป็นทรงผมนะครับเนาะสิเอาทรงผมผู้หญิงทรงผมผู้ชายกันเลยครับแล้วแต่เลยเราสีผิวก็สามารถเลือกสีได้ว่าจะเอาสีขาวหรือสีดำนะครับเนาะส่วนนี้ก็จะเป็นพวก หนวดเข้านะครับเนาะอันนี้แมสนะครับเนาะโอ้โหช่วงนี้โควิดนะฮะใส่เลยละกันถึงมือแปบโอเคนี่ครับทุกคนเขากดมาหมวกนี้นะครับเนาะก็จะสามารถเลือก เสื้อผ้าเลือกอย่างต่างๆนานาของเขาได้พร้อมครับเพราะว่าจะเป็นเสื้อผ้าหมวกแล้วก็แมสนะครับเนาะแล้วก็มีรถถังให้เขาเปลี่ยนสีพร้อมแต่ว่าเงินนี่เขาต้องสะสมมานะครับเนาะแลกเปลี่ยนได้เลยครับทุกคนว้าวสุดยอดเลยนะฮะและว่าเพียงแค่พวกนี้นะครับเนาะหน้าตาเขาสามารถเปลี่ยนได้บ่วะ เฮ็ดแบบหน้าป้อมก็ได้หน้าแหลมก็ได้บ้างนี่ครับทุกคนส่วนมองนี่มันอีหยังวะอันนี้เสื้อผ้าอ๋อน่าจะประมาณนั้นครับทุกคนยูนิฟอร์มนะฮะเอาเป็นว่าเราไปลองเล่นอีกตาหนึ่งกันดีกว่าทุกคนไปกันเลย ช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดเราต้องใช้แมสนะฮะใช้แมสไปเลยประเทศตรงข้ามที่เราจะกำลังจะไปสู้รบนะตอนนี้มีผู้ติดเชื้อโควิดจำนวน13 ล้านคนโอ้โหจะขนาดนั้นแล้วทางการแพทย์ จะไม่ทำงานหนักเหรอไม่ทำงานหนักหรอกนะแกแล้วจะตายก็ เอ้ยมันสู้มันสู้เอ้ยเอาจริงๆรถถังอันดับแรกที่เฮายิงนี่มันค่อนข้างจะแตกง่ายแต่ว่าเฮาลองเฮาเล่นไปเรื่อยๆนี่รถถังแบบเล็กครับทุกคนซึ่งมีความอืดแล้วก็แตกยากแตกยากอยู่แล้วเพราะฉันมีวิทยาการล้ำเลิศนี่ดูสิดูสิดูของเราโอ้โหหมวกประดุดหมวกอี ไอ้ถอยถอยถอยดีถอยไอ้เอ้ย จะสู้จะสู้จะสู้รถถังธรรมดาแบบบ้านๆของเราอย่างนั้นเหรอผมตายไปแล้วครับทุกคนรถถังแบบเล็กครับสุดยอดเลยอะเอาละจะเห็นได้ว่าฉากพูดหลังมีการแบบ ผุพังพร้อมครับเพราะว่ามันเป็นสงครามเนาะครับเนาะเฮายิ่งไปถือบ้านคนอื่นพร้อม จังหวะนี้การต่อสู้ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารยิงต่อไปเรื่อยๆไม่มีรีรอแล้วก็ตายไป2 ลำโอ้ยฉันมาแล้วใครมันยิงลูกน้องของฉันโอ้โหมันมาแล้วนะฮะบอสหรือเปล่าน่าจะบอสนะ เราต้องกำจัดบอสดูเลือดเราสิไอ้แกเกมมาจากไหนกันโอ้โหยิงทียิงทีโอ้โห สุดยอด ยอมแพ้ไปซะฮ่ารู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันคือ อะไรประธานบริษัททุยฉันเป็นผู้บัญชาการเว้ยโอ้โหจังหวะนี้รถถังมันดูยิ่งใหญ่แล้วก็สีดำแล้วก็ใหญ่ด้วยทำให้รถถังธรรมดาอันนิดน้อยของเราสูญสลายไปเลยครับทุกคน ไม่รีรอต่อเลยละกันโอ้บ้านหลังนี้น่าสงสารจังเลย ถือยิ่งบอดจะกรอบต่อจะกรอบ ผูปังหมดเลย เอาดิเอาดิ ยังไม่ได้ยิงตายเลยจ้า เอาละครับตอนนี้เขากำลังดำเนินการขี่รถไปเรื่อยๆรถถังไปเรื่อยๆนะครับเนาะหวังว่าสิพ่อ รถถังแปลกๆแบบนั่นอีกเขาขี่ไปเลยแล้วบ่เฮ้ยถอยก่อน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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเย้ยูฮูเรียบร้อยเอ้ยถอยถอยถอยเอาถอยดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยสู้จังหวะนี้เอ้ย เอ้ย โอ้โหเอาจริงๆครับทุกคนรถถังคันมันมีความหนาก็สิยิ่ง หลายเทียโซนสิแตกครับทุกคนอันนี้รถถังหนานะครับเนาะเฮายิง3เทียแตกครับทุกคนแต่ว่ารถถังที่เฮายิงอันดับแรกนี่ยิงแค่นิดเดียวก็แตกครับแต่แตกหรือไม่แตกมันขึ้นอยู่กับเหล็กที่ทำมาจากรถถังโอ้โหเหล็กอะไรรถถังที่ทำมาจากเหล็กโอเค เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเอาละยิงขึ้นไปทอแล้วโอ้โห เอายังไงจะหมัดจะมวยก็มาดิครับจะหมัดจะมวยก็มาดิครับไอ้มันยิงลูกน้องฉันตายไปแล้วหนึ่งและฉันก็ไม่ยอมที่จะปล่อยมันแน่นอน เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็ตายไปเลยสิครับ และเดือนสุดท้ายนี้จะเป็นเดือนที่เราปลดประจำการทหารเกณฑ์ ขอยิงให้ตายก่อนเถอะถึงฉันจะกลับไปแบบภูมิใจได้ ยิงยิงเขาต้องฆ่าคนครับทุกคนฆ่าคู่ต่อสู้ให้ตายก่อนที่เขาจะจบทหารนี้ไป2 ปีเต็มแล้วเฮายิงคนมาทัน ได้เลย จำวันที่ครูฝึกสอนไว้นะว่าเวลาจะ วางระเบิดอะไรก็ตามเราต้องแบบ วางจุดหมายดีๆนี่มันต้องอย่างนี้ฮ่า ถ้างั้นไม่จบแน่นอน เอาจากวัดนี้ครับทุกคนขี่รถไปเลยนะฮะรถถัง เดี๋ยวเจอกับคู่ต่อสู้ข้างหน้าโอ้โหดูปืนมาสิครับทุกคน อาจจะปะ แตก เอาละครับผมคิดว่ามันอาจจะมีตบ บอสแน่นอน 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 ว้ายมาแล้วโอ้โหอันนี้มัน RPG หรืออะไรเนี่ยเลเจียนโอ้มาแล้วครับ ยิงไปก่อนยิงไปก่อนไม่รีรอเฮ้ยฉันเป็นผู้บัญชาการแห่ง กองทัพบก ใครหน้าไหนไม่มีทางขัดขวางข้าได้ฉันมาจากประเทศเยอรมันโอ้ พี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเอ้ยเฮ้ยเย่ยูฮู ทุกคน โอ้ เฮาสามารถกำจัดผู้บัญชาการของประเทศฝรั่งเศสได้แล้ว เย้ โอ้โห สุดยอด บ่คิดว่าเฮาสิสามารถล้มมันได้ โอ้โห ได้ไปเลยนะฮะ ไฮสกอร์ รางวัลของเรา ป๊าด ฆ่าไปได้ทั้งหมด 14 คนครับทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลย โอเคครับ ก็เป็นจั่งใดกันบ้างครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะ โอ้โห ถือซะว่าเฮาฆ่าตัวบอสได้แบบบ่คิดว่าสิสามารถฆ่าได้ แต่ภายในที่นี่เวลาเฮาฆ่าปุ๊บ มันก็สิขึ้นรูปดาวนี้นะครับเนาะ 12 จนฮอด 30 แล้วเฮาก็สามารถปลดล็อกกล่องนี้ได้ครับทุกคน ผมก็บ่รู้กันว่าเกมนี้มันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ฮู้แต่ว่าเป็นการยิงคู่ต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามครับทุกคน โดยการใช้รถถัง ที่เป็นแนวเกี่ยวกับทหารออกรบ แล้วก็จุดยุทธศาสตร์สำคัญของการทหารเนาะครับเนาะ โอเค เอาเป็นว่านะครับเนาะ คันไผมักคลิปที่ผมเล่นในครั้งนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมแล้วก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย